ค่ะ
บางคนฟังธรรมะทีเดียวเข้าใจอย่างเช่นพระสารีบุตรเนี่ย
ค่ะ
ฟังว่าเออธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดแต่เหตุพระตถาคตบอกเหตุแห่งธรรมนั้นเนี่ยการเข้าไปดับเหตุเนี่ย จะทำให้ผลเนี่ยดับไปด้วยอย่างเนี้ย
ค่ะ
ฟังปุ๊บเข้าใจเพราะอินทรีย์เนี่ยแก่กล้า มีธุลีในดวงตาน้อย ก็แล้วแต่คนบางคนก็ต้องฟังมากสั่งสมสุตตะมากประพฤติปฏิบัติมากถึงจะเข้าใจนะแต่อย่างน้อยขอให้ได้ยินได้ฟังเลื่อมใสแล้วก็ได้ยินได้ฟังคำศาสดา
เลื่อมใส
เดี๋ยวมันจะพัฒนาไปเอง
อย่างน้อยในช่วงชีวิตคงจะได้เป็นพระโสดาบัน
ใช่
ถ้ายังยึดมั่นและศรัทธา
ใช่ใช่
อยู่อย่างนั้น
นะ อ่า
นะคะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของศรัทธา
ศีลศรัทธา
อ่า
ค่ะ
ในส่วนของศีลนะแล้วก็ในส่วนของอ่า สั่งสมสุตตะ
ค่ะ
นะการสั่งสมสุตตะก็คือกลับมาได้ยินได้ฟังคำศาสดาอีกนั่นแหละ คือพุทธวจนะ
ก็คือต้องฟังต้องย้ำ
ใช่
ก็จะเกี่ยวพันกับความเลื่อมใสศรัทธาด้วย
ใช่
ค่ะ
เมื่อเราเชื่อว่าผู้เจ้าเนี่ยตรัสรู้จริงมีธรรมะที่ประเสริฐจริง เราก็จะ เข้าไปเสพคบธรรมะของพระองค์เข้าไปฟังฟังให้มากๆเสพคบมากนะ
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นหนึ่งในคุณธรรมจากนั้นเนี่ยก็จะมีจาคะ
การให้
การให้การเสียสละเพื่อละความเห็นแก่ตัว ละความตระหนี่ นะจุดประสงค์ของการให้
ปกติแล้วเนี่ยการให้จาคะหรือทานเนี่ยเหมือนกันไหมคะ
จาคะหรือทานก็เหมือนกันนะ เพียงแต่เราเรามักจะพูดกันไปแบ่ง แบ่งแยกแต่หลักก็คือการให้การเสียสละ
ค่ะ
แต่การเสียสละนั้นเนี่ยจะเสียสละกับเดรัจฉานกับมนุษย์ที่ทุศีล หรือมนุษย์มีศีลมนุษย์ปราศจากกามนะมีศีลเป็นอริยบุคคลไล่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเนี้ย ซึ่งก็จะมีอานิสงส์ต่างกัน บางทีเราก็เลยพูดว่าถ้าเราให้กับผู้มีศีล
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของทำบุญอย่างเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งถ้าบุญเนี่ยจะต้องโยงไปสู่เรื่องของบุญกิริยาวัตถุสามว่าอะไรคือบุญบ้าง
ค่ะ
การให้ทาน นะการรักษาศีลการทำสมาธิล้วนเป็นบุญกิริยาทั้งสิ้นใช่
บุญกิริยาวัตถุ ค่ะ การให้ทาน กับคนที่ชั้นต่ำกว่าจนไปถึงผู้ทรงศีลเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ต่างกันไหมคะกับผลที่ได้จากผู้ให้คะ
พุทธเจ้าบอกต่างกันค่อนข้างมาก
ค่อนข้างมาก เพราะในการให้นี่ก็มีหลักของการให้อีกต่างหากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่การให้พระองค์เปรียบเทียบให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ แจกถาดเงินถาดทองเลยนะกับคนธรรมดาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเลย พุทธเจ้าบอกให้กับพระโสดาบันองค์เดียวมีอานิสงส์มากกว่า
ถ้าอย่างนี้การให้ทานกับคนทุกคนยากทั่วไปเหรอคะ
ก็หลักการเดียวกัน นะเพราะคนบางคนเนี่ยทุศีลหรือเปล่า นะพุทธเจ้าเอาตัวตัวศีลเนี่ยมาเป็นตัววัด นะ
เพราะอย่าง